ผักหวาน อันนี้ต้นที่ริใบแล้ว รอพร้อมออกยอดเลย เริ่มแตกตาออกมาแล้ว นี่อีกต้นหนึ่ง ผักหวานเต็มบ้านเลย ส่วนต้นนี้จะริใบแล้ว เริ่มแตกยอดแล้ว แตกยอดแล้ว เริ่มแตกยอดแล้ว นี่ อันนี้ต้นใหญ่ แตกยอดแล้ว แตก ออกดอกแล้วต้นเนี่ย ต้นผักหวานอ้อมบ้านเลย นี่เราจะมาดูต้นนี้กัน ต้นนี้กำลังออกดอก เฟย ออกอย่างเยอะ ต้นนี้เขาจะติดดอก เขาจะไม่ค่อยออกลูก ลูกจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ต้นนี้ตาปลูกนานหลายปีมาก ต่างออกยอดออกดอกเลย เยอะอยู่นะปีนี้ ออกเยอะมากเลย เฮ้ย นี่ อีกจักหน่อยก็เก็บไปแกงได้แล้ว เพราะว่าต้นนี้ลูกจะออกมาไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ สะพรั่งเลย อันนี้ตรงโคนต้นนะเนี่ย ฟีบ ไล่ไหม ไล่ไหม เวลาเก็บแล้วก็เพลินเลยจ้ะ นี่ บ้านนี้ตาปลูกของกินไว้เยอะเลย บนต้น ต้องปีนเก็บ น่าสะออน ว้าย ยิ่งมองยิ่งเพลินเลย